สวัสดีครับ LOFT Modify ครับ นานๆมาทีฮะ คลิปวันนี้เป็นคู่แฝดครับ Ford Everest นี่ฮะ Bi-Turbo ครับ วันนี้จัดชุด kit เอ่อชุด wide body ฮะ wide body รอบคันครับ แล้วก็เซ็ตทรงล้อยางอ่ะคันนี้แรกเริ่มเดิมทียก ห้า นิ้วครับ จัดการถอดชุดยกนะเซ็ตลงทรงความสูงเดิมนะครับ ใส่ล้อใส่ยางทำ body รอบคันครับ ใส่เอเวอเรสต์นะครับ ใครที่อยากไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ หน้าแปลงหน้าอยากจะใช้หน้าเดิม แต่ว่าอยากให้ body ใหญ่ขึ้น นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับสาย wide body ดูทรงด้านข้างอ่ะคันนี้หน่อย มาแพ็คคู่เลยนะครับ wide body นะความสูงเดิม ร้อยยี่สิบสอง ยาง สามสิบสาม เอ็ม ที M ฮะล้อ Hot Tire ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้งซ้ายและขวาสีดำเหมือนกันนะครับ ทะเบียนเลขเดียวกันเลยครับนะฮะมาด้วยกันไปด้วยกันครับนี่ฮะลองดูครับลองดูนะฮะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Everest นะครับนี่ฮะจากทีมงาน LOFT Modify อีกแล้วนี่ครับสวยงาม ชุด wide body ท้ายนะครับนะงาน wide body ท้ายเป็นต้นแบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าแรกเลยฮะใครที่มาหลังจากนี้คือ Copy เราทั้งนั้นครับ ถ้าทรงนี้ฮะ wide body ที ที เอ็น Hyper Sport นี่ครับอ่ะทำคลิปง่ายๆ สั้นๆ นะครับ ไม่ต้องมีteaser อะไรมากมายครับโอ้โหดูเบรกครับ เบรก Brembo หน้าหลังเลยนะครับคันนี้ถือว่า option เต็มนะบันไดไฟฟ้า e-board รถสีดำนะครับ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ห้า เมตรครับ ซึ่งคล้ายๆกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นี่ครับ โอ้โห เนียนๆ รอๆ นะทางขวาแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ล้อเป็น เอช หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ เอช หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ล้อเป็น สอง แบบ ด้านหน้า wide body ก็จะกว้างออกไปอย่างเงี้ย โดยที่ใช้ไฟหน้าเดิมนะ pattern เดิม กันชนหน้ากระจังหน้าแก้มหน้า แก้มท้าย wide body ท้ายนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้มุมสูงกันหน่อยอ้าวมาฝั่งนี้หน่อยครับ ดูไปดูมาให้เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ ล้อ Modify รังสิตคลองหนึ่งครับ ก็ผลงานเพียบครับ อยากดูแบบไหน อยากดู Ranger อยากดู Everest อยากดู Raptor นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็เรียนเชิญครับ ลองค้นหาคลิปได้เลยฮะ ใน YouTube นี้เรามีทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ งานช่วงล่างล้อยางยกสูงนะครับ สามารถทำได้หมดครับ งาน body นะครับ ตอนนี้มี Toyota และ Ford นะครับอ่ะรอบอีกรอบนึง เดินอีกรอบนึงให้ดูนะครับ เนี่ยดูทรงด้านข้าง โคตรหล่ออ่ะ เอช หนึ่งสองศูนย์ ดำตัด milling ครับ อ่า เอช หนึ่งหนึ่งสาม คันนี้โธ่ มั่วหมดแล้วครับ LOFT MODIFY ครับผมเต้ LOFT MODIFY เสียงนี้ฮะ นานๆมาทีรถเยอะมากครับคันนี้ก่อนปีใหม่เดือนนี้เดือนเดียวครับต้องส่งสามสิบคัน นะครับแทบจะวันละคันเลยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ feedback แล้วก็เพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานเรา นะครับอยากดูตัวจริงอยากคุยอยากรู้รายละเอียดเรียนเชิญหน้าร้านได้เลยครับรังสิตคลองหนึ่ง นะครับรังสิตคลองหนึ่งครับนี่ฮะร้านอยู่เนี่ยรถ บังอยู่นะ LOFT MODIFY ครับง่ายๆครับ มาได้เลยนะ เนี่ยวันนี้ก็คลิปสักสี่นาทีก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆทางช่องทาง YouTube นะเป็นแนวทางใครที่ชื่นชอบ Ford Everest นะครับรถ เอส ยู วี ใช่ไหม นี่ฮะแต่งแล้วหล่อจริงๆนะครับวันนี้ก็ เอ่อค่ำแล้วนะครับเจ้าของจะมารับรถถือโอกาสอัดคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เป็นแนวทางเดินไปสองรอบครับ เดินไปสองรอบ อ่ะถอยหลังมาหน่อย เดินไปสองรอบ ช่วงเย็นๆนี่ครับเป็นแนวทางนะครับอ่ะตามนั้นนะอยากสนใจก็ลองเข้ามาคุยในเพจก็ได้หรือใน ไลน์ ก็ได้ครับ LOFT MODIFY แอด ไอ ดี ไลน์ มาเลยครับผมเต้ LOFT MODIFY สวัสดีครับ